รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับติดตามรายการยกทัพเชียร์ไทยนะครับทางททบห้าแห่งนี้พบกันเป็นประจำทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเที่ยงคืนนะครับเรื่องราวของการเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาช้างเผือกและบรรดากองเชียร์ที่ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจทีมกีฬาที่เขาชื่นชอบครับ ช่วงเชียร์ไทยเชียร์ช้างเผือกวันนี้ทีมงานเราเดินทางไปกันที่จังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากได้รับการแนะนำจากแฟนรายการยกทัพเชียร์ไทยว่ามีช้างเผือกอนาคตไกลอีกเชือกหนึ่งที่น่าจะแนะนำเพื่อช่วยกันร่วมสร้างแรงกำลังใจให้กับน้องๆอีกหลายคนที่ติดตามรายการของเรารวมทั้งตัวช้างเผือกเชือกนี้กันด้วยนั่นเองครับ จอมพลไกรศรีหรือน้องปลื้มนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตูวัยเพียงเก้าขวบกับความฝันที่ไม่เล็กตามวัยด้วยการอยากก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยและไปค้าแข่งยังต่างแดนให้ได้ หนึ่งปีที่ผ่านมาน้องปลื้มได้ตระเวนไปคัดตัวตามสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยหลายสโมสรด้วยกัน แต่ด้วยความสำเร็จก็ยังมาไม่ถึงไม่น่าเชื่อนะครับว่าเด็กวัยเพียงเก้าขวบคนนี้หาได้มีความทดท้อหรือท้อถอยแต่อย่างใด
ไม่ท้อครับ จะไปละต่อต่อปีไปเรื่อยๆครับ อยากติดทีมชาติ แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่ครับ
กำลังแรงผลักส่วนหนึ่งที่สำคัญยามท้อนั่นก็คือแรงใจที่ส่งผ่านสายใยจากคนในครอบครัวของน้องปลื้มนั่นเอง จากเรื่องของช้างเผือกเราไปดูกันเรื่องของช้างศึกกันบ้างนะครับด้วยสองสัปดาห์นี้เป็นบรรยากาศของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียของทีมชาติไทยเราจึงขอนำท่านผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศและสีสันความสนุกสนานของเหล่าบรรดากองเชียร์ทีมชาติไทยในหลายๆกลุ่มกันนะครับ ว่ากันว่าการเชียร์ทีมช้างศึกชุดใหญ่นั้นเป็นการรวมตัวกันอันเป็นหนึ่งเดียวของแฟนคลับทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยโดยไม่มีการแบ่งกันนะครับจึงทำให้เกิดการหลอมเป็นคลื่นกำลังใจที่ใหญ่ที่สุดเพื่อนำส่งไปยังนักเตะและทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อทำศึกในสนามนั่นเอง ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามร่วมส่งกำลังแรงใจไปด้วยกันได้นะครับในรายการยกทัพเชียร์ไทยของเราวันนี้ครับ
We are cheer, we are cheer, we are cheer, cheer Thailand. We are cheer.